น้องสาธิตให้ดู ไหวไหม
โอ้โห
น่าจะไหวครับ
Come on
พี่ออฟได้เลยครับ
ได้อยู่ครับ
ได้เลยนะได้เลยนะ
แน่นอนนะพี่ออฟ
ทีมงานยกเก้าอี้ออกครับ
โอเค ขอหนึ่งคนก่อนแล้วกันหนึ่งคน
เอาคนเดียวอะใคร
เอามันต้องทีละคนไง
เอาทีละคน
ทีละคนเหรอ
ทีละคน
ว้าย
ไม่อันนี้
เฮ้ยหรือว่า
หนึ่งคนแล้วอะไรนะ
หรือสอบพร้อมกัน
โอ้ไม่ทันกล้องไม่ทัน
เหรอ
กล้องไม่ทัน
โอเค
ไม่ชอบอะไรหมู่หมู่
เดี๋ยวเราหมู่จบ
อารมณ์มันในผับไงฮะ
หมู่จบหมู่จบอ๋
อ๋อ
โอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวมาพบกันเลยดีกว่านะ
อ
ครับ
ท่านผู้ชมครับสมมุติสถานการณ์ณตอนนี้เราอยู่ในสถานที่บันเทิงแห่งหนึ่ง
ครับผม อ่าฮะ
น้องอ๊อฟ AF เนี่ยก็ไปใช้บริการ แล้วมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องหมีชมพู
หมีชมพู
น้องหมีชมพูเนี่ยกรี๊ดน้องอ๊อฟมากกรี๊ดจนแบบขนาดต้องการให้คืนนี้อ๊อฟต้องเป็นของฉัน ฉันต้องเอาอ๊อฟมาครอบครองให้ได้
เราจะดูว่าเจนเทลแมนจะทำยังไงเหรอฮะ
เราจะดูว่าน้องอ๊อฟเนี่ยเขาจะเต้นยังไงให้ดูไม่น่าเกลียด แล้วก็อาจจะเล่นตัวนิดหน่อยเพราะยังไงคืนนี้ต้องไม่เป็นของหมีชมพูแน่นอนถูกไหม
แน่นอนเลยเหรอหรือว่าไม่แน่หรือว่าไม่แน่
แน่นอนหมี ต้องแล้วแต่หมีชมพูแล้วล่ะ
ต้องแล้วแต่เมีย
อ่ะ music ครับ
ต้องพยายามแบบว่าอย่าไปแตะตัวเขามากครับ
เอาการเต้นกับผู้หญิงต้องห้ามแตะตัวเขามาก
อ๋อ ห้ามแต่ตัวอ่ะ
ใช่
ในขณะที่เขาแตะตัวเราเราก็ถือว่า
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
แล้วสายตาเรา
สายตาเราสายตา
ต้องไหน
สายตาเราเหรอครับ
พยายามหลบอะไรอยู่ฮะเนี่ย
สายตา
อ๋อ
ไป
น้องอ๊อฟแพ้ครับโดนแล้วคือนี่โดนแล้ว
โอ้โหอันนี้
ครับ
เชื่อแล้วว่าเป็นหนุ่มขี้อายจริงๆ
โอ้โหแต่ว่าหมีชมพูเราไม่ธรรมดาคุณ
คือ ไม่ธรรมดาเหรอ
ไม่มองตาเลยอ่ะ
หมีชมพูเราตายเลยตาย
ไม่มองตาด้วยเลยหลบ
เหรอ
โอ้ตาย
โอ้เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าไม่ธรรมดา
ผมว่าจะให้ผมมองยังไงล่ะพี่
สร้อยเส้ยแบบว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
อ่า
เอาผ้าถูพื้นมาเช็ดน้ำลายคุณชิปหน่อย
อ่ะ หมีเหลือง
วาย
โจทย์ต่อไปผมว่าเปลี่ยนโจทย์
คุณ present คุณ present
ขอบคุณครับ
ผมว่าเปลี่ยนโจทย์นิดนึงดีกว่า
คุณ present
ได้ครับ
อืม
อ่ะออฟมานั่งนี่ไหมเรามาดูเพื่อนเราโดน
มา
ได้เลยพี่
ไหม
ดูเพื่อน
แย่ละ
ขอขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
ผู้หญิงหลายคนชอบถามมาครับว่า
ว่า
อ๋อ
ยัง
อ๋อ
ผู้หญิงหลายคนชอบถามมาพี่คะ เต้นยังไง
ครับ
ถึงจะถูกใจผู้ชายโดยที่ไม่บอกว่า
ว้าย
ตัวเองเหมือนกับดูไม่ดีอ่ะ
อือหือ
หลุดแล้วแท้
คือแบบว่าคือเข้าไปในผับปุ๊บก็แบบว่า เวลานั่งคุยกันฮะเขาก็แบบว่ามองตาปั๊บแล้วผู้
ครับ
อืม
ก็มีการแบบโยกเยิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ผู้หญิงเขาก็เหมือนกับบางทีก็ถามเข้ามาแบบว่า อยากจะเต้นนะแต่แบบว่า บางทียืนเฉยๆมันก็เหมือนกับ ไม่ค่อยยังไงเดีย
เออ เออ
ไม่ค่อย attractive อะ
อื
ใช่
ม
แต่พอเต้นแรงเกินไปผู้ชายก็หาว่าอีนี่เกินไป
อืม
กู
ความพอดี
ไม่มีความพอดี
ความพอดีอยู่ตรงไหนครับอันนี้เราก็เรียนเลยอะไรมา
วาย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 
คราวนี้เนี่ยอาจจะ
หมีเหลือง
น้องหมีเหลืองอยู่ตรงนี้นะฮะ
น้องหมีเหลืองเนี่ยเขา
โอเค
จะสอนด้วยวิธีไหนก็ได้นะพี่ไม่ต้องจะเต้นให้ดูหรือว่าจะ
โอ้ โอ้
ค่อยๆบอกทีละ step หรือว่าอะไรยังไงก็
อะไร
โอ้เรื่องใหญ่เลยเนี่ย
เลยให้น้องหมีเหลืองเต้นแบบสุดออก step เต็มที่ก่อนนะหรือว่าไง้
แล วเราค่อยคอมเมนต์ว่าแบบว่า
อ่า ค่อยถอนนะ
น้องอย่าสูงนักอย่าอะไร
อ๋อ
แต่เป็นซีนที่เต้นด้วยกันป่ะ
เปล่า
มีเหลืองโชว์
มีเรื่องโชว์อันนี้เขาเหมือนกับเป็น
โอเค
โอเค
commentator
โอเค
อ๋อโอเคพี่
ได้
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ได้ได้ ได้ได้ได้พี่มา
ได้นะฮะได้นะฮะ
แล้วมีเหลืองไหวป่ะ
ลองดู
ไหวไหมฮะไหวไหมฮะ
โอเค
โอเค
โอเคอ่ะ
music
เออ
ดูแป๊บนึงก่อนดูแป๊บนึงก่อน
โอเค เราไปวิทยาทานก่อน
โอเค
โอเค
อ่ะ
pause นิดนึง pause นิดนึง
น้องอิดว่าไงครับ
pause นิดนึง
ผมว่าเนี่ย
แค่กด pause เอง
เดี๋ยว
คนอื่นเนี่ยยังไงไม่รู้
เอาวิเคราะห์ก่อนผู้หญิงที่เต้นแบบนี้
อ่า อือหือ
ถูกใจเราไหมหรือว่ายัง
โอเคนะ
ไม่แรงไปเหรอ
ยังนะผมว่ายังเฉยๆนะ
เฉยๆมัน
ยัง
จะไล่แรงกว่า
ต้องแรงกว่านี้มัน
เฉยๆผมว่า
นี้อีกแล้ว อิดต้องยังไง
วายไม่คือผมรู้สึกว่าการเต้นตรงนี้กำลังโอเค
ไม่เอา โอเคถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อ
แต่ผมว่าผู้ชายเนี่ยจะแพ้สายตา
อ๋อต้องใช้ตาจิกเข้ามา
อ๋อ
จิกนิดนึง
อ๋อเมื่อกี้ยังจิกไม่พอ
อะไรอย่างงี้
เมื่อกี้ตายังไม่จิก
เพราะยังไม่ค่อยได้มอง
อ๋
อ๋
เขาเหมือนเขาไม่ค่อย
อ
อ
มองเท่าไหร่
เราเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหมตรงนี้
ของผมไม่เห็นต้องมองเลยอ่ะ
ว้าย
เห็นด้วยป่ะเห็น
ไม่พอออฟมันไม่มองหน้าเลย
แล้วเพราะนายมองอะไร
สร้อยเขา
ออฟมองอย่างนี้อย่างเดียวเลย
อ๋อมองสร้อยอย่างเดียวเลย
แสบตาสร้อยเขาแสบตา
อ๋อ
ผมก็เลยแบบ
อ๋อ
โอ้
คือเดี๋ยวต้องปรับปรุงไงบ้างฮะเมื่อกี้
ตาจิก
ถ้าเต้นถูกแล้ว
ตา แต่ตาผมว่า
ตาต้องควรจิกมากกว่านี้
ถ้ามองผู้ชายเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกเฮ้ยเขาสนใจเราว่ะ
ดึงดืดขึ้นลงต้องมากกว่านี้ไหมหรือว่าโอเคแล้ว
โอ้ ไม่ต้องเยอะมากไม่ต้อง
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะมาก
เยอะมากพี่ กำลังงามกำลังงาม
สะโพกเอว
โอ้ยกำลังพริ้วเลยทีเดียว
โอเคแล้ว
กำลังพลิ้วนะ
กำลังพิว
เข้าที่เข้าทางแต่ตานิดหนึ่ง
แต่ตาต้องจิกขอลองอีกทีแบบตาจิก
ว้าย
มีเหลืองจิกหน่อยนะลูก
ตายแล้ว
จิก จิกกว่านั้น
คือ ตื่นเต้น
อ้าว
ไม่เหมาะไม่กล้าแพ้โอ้โห
คือ
แพ้ตาเขาเหรอ
ไม่รู้นะผมบอกแล้วผมแพ้
อ๋
เหร
ถ้าตา
องั้นแล้วอย่างนี้โอเคไหมหรือจิกไป
อ
ดีขึ้นนะ
ไม่เมื่อกี้พี่ไม่เห็นหนูแลบลิ้นเลยอ่ะ
ดีขึ้นนะ
ว้าโอ้พี่เจ้าแลบลิ้นเหรอพี่
ไม่เมื่อกี้หนูแลบ
ถ้าแลบลิ้นนี่พี่ อ่ะลากเลยพี่เจอกันเลย see you เลย
โอ้ตาย
อันนี้ถูกต้องยังประมาณนี้หรือว่าต้อง
สำหรับผมนะผมว่ากำลังโอเค
ครับ
โอเค
กำลังโอเคแล้วนะฮะ
กำลังโอเค
ก็ถือว่างั้นสาวๆที่แบบเต้นออก step ในยุคนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่แรง
ไม่แรงเกิน
ไม่แรงเท่าไหร่
ก็ถือว่าโอเค
อ่าฮะ
เพราะพวกพี่เห็นแล้วหัวใจมันจะวายแล้วในสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีนะ
ว้าย <laughs>
ฮะอะไรฮะ
ออฟลองสอนน้องท่าเต้นที่แรงเกินไปไหมล่ะ
คุณ
ให้ผมสอนเลยพี่
แล้ว
แบบไม่เหมาะอะไรเงี้ย
จะดีเหรอครับ
จะดีเหรอ
นายสอนเราดิ
ฮะ
เอา
เอาเป็นว่าเป็นโอเคขอบคุณน้องหมีเหลืองมาก
โอเคขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ
นะครับขอบัคุณหมีเหลือง
บร่วม
ขอบคุณครับ
มากครับ
เข้ามาเรียกว่าสนุกสนานกัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขนลุกขนลุก
โอ้ท่านผู้ชมครับว่าจะเกี่ยวกับการอะไรไม่อยู่แต่ไม่เป็นไรนะฮะก็
อ๋อ อ่าฮะ เอานี่เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วคุณจิ๊บเหลือประมาณอีก5
สุดท้ายเลยนะครับ
นาทีเรามาถามคำถามน้องๆกันสักเล็กน้อยแล้วกัน
ครับ ครับ
อะไรครับ
อยู่ดีๆชีวิตเราก็พลิก เปลี่ยนฟับไปแบบว่าข้ามคืนปิ้วขึ้นมาเนี่ย
ครับ
สาวๆเข้ามาในชีวิตกันเยอะไหม
อืม
เราก่อน
เนี่ยครับมีสาวๆเข้ามาในชีวิตเยอะมาก ที่อยู่ตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
สาวๆเหรอเนี่ย
<laughs> Why
สาวๆครับ
อันนี้ก็วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะมีวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
วัยรุ่นทั้งนั้นเลยไม่ยังไม่สาวเลยวัยรุ่นอยู่
ของเราอ่ะมึง
ก็ เรื่อยๆครับพี่ผมเรื่อยๆคือไม่ได้ว่าหวือหวาอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
เรื่อยๆนะฮะ
ครับ
มีเจออะไรแปลกๆบ้างไหม
แปลกๆอะครับ
เหมือนคุณชัยยามิตรชัยอะ
เช่นยังไงพี่
ล่าสุดคุณก็ไม่ล่าสุดพักนึงแล้วคุณได้ข่าวไหมมีผู้หญิงมาออก บอกว่าเพื่อนเขาล้อไปหมดเลยว่าชัยยามาจีบเขา
อ๋
เขาขึ้นแจ้งความ
เขาอาย
อ อ๋อ
มาขอเขาเลยไหมถ้ารักเขาอะแต่ถ้าไม่รักเขาก็ต้องไปบอกว่าไม่มีอะไรกัน
วาย
โอ้
โอ้โหตาย
คิดเองนะเนี่ย
คิดไปเองหมดเลย
โอ้คิดเองเออเองเลยนะเนี่ย
คิดเองได้ไงใครคุณก็รู้ชัยยาเป็นไง
เรามีไหมมีผู้หญิงมาตื้อมาเตอมาฉุดมาอะไรยังไง
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีนะไม่มีเหมือนกันพี่
ไม่มี แล้วแบบว่ามีคนที่แบบ ยังไงเดี๋ยวคุณจิ๊บ
ยังไงอะ
เหมือนพวกนักร้องวงร็อกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
แบบพร้อมไม่คุณกิ๊ฟพยายามจะพูดว่ามีผู้หญิงมาพลีกลายให้หรือยัง
รอหลังเวทีคอนเสิร์ต อ้าวโห
พลีกายอะนะ
ไม่มีนะผมยังไม่เจอนะ
ไม่เลยเหรอยังไม่เจอเลย
ไม่เจอ
ก็คือแค่แบบว่าเขาก็จะเห็นว่าเนี่ยคืออ๊อฟแค่นั้นเอง
เออออม
อืม
นี่ก็อิดอะไรอย่างงี้
ออมคือ
ใช่แต่ไม่มีอะไรนะพี่โดยส่วนใหญ่
อีดคืนนี้พี่ไม่ อ๋อแต่อีดเขามีตอนนี้มีคนคุมอยู่ไง
อ๋อเขามีรุ่นใหญ่อยู่แล้วมีรุ่นใหญ่อยู่
ใช่
เพราะว่า
แล้ว
นิดหนึ่ง
ผมก็ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าเขาเห็นแล้วเขาจะแบบอ้ากรี๊ดอะไรมากอะไรขนาดนั้น
เหรอ เฮ้ยมันก็ต้องมีไม่กล้าเล่าแค่นั้นแหละรายการ
<laughs> ว้าย
เล่าเดี๋ยวไม่จะ
จริงๆจริงๆ
ต่าง
ใช่ไหม
เรื่องนี้จริงๆไม่มีต่างจังหวัดไม่มี
จังหวัดเอาต่างจังหวัดไม่มีเลยต่างจังหวัดก็ไม่มี
จริงนะพี่เพราะว่าส่วนใหญ่คือที่เราไปทัวร์ก็คือส่วนใหญ่ก็ไปทัวร์ด้วยกันตลอด
ครับ
แล้วก็เราก็จะเห็นว่าที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีลักษณะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่นชมจริงๆ
ชื่นชมเรา
ชื่นชม
มากกว่า
นักมากกว่า
อย่างเดียวนะฮะ
ยังไม่มีอะไรอย่างนั้นเลย ครับ
ก็เหนียวพอสมควร
แม่
เหนียวไม่มี
เหนียวเหนียวพ
เป็นคนรักเด็กไหม
<laughs>
อสมควรรักเด็กไหม
ฮะรักเด็ก รักเด็กรักเด็ก
รักสัตว์ไหม
รักสัตว์
รักเด็กด้วยครับรักสัตว์ด้วยครับ
โอเค
โอเคนางงามชัดๆเลยนะฮะ
อ่า ว้าย
นั่งกันอยู่อ่ะอันนี้เหลืออีกประมาณ
ครับ
3-4 นาทีช่วงสุดท้ายนะครับ
ครับผม ก็เพราะตอนนี้ผลงานต้องมีอะไรแน่ๆอยากให้ฝากกับท่านผู้ชมที่ได้ดูอยู่ว่า
ฝากผลงานอะไรกันหน่อย อ่าฮะ
อ่าฮะ
จะติดตามเราสองคนเนี่ยมันมีงานอะไรเร็วๆนี้ไหม
ที่ไหนอะไรยังไงอ่าฮะ
ก็มีคอนเสิร์ตครับ
ครับ
ครับที่
คอนเสิร์ตของพวกเรา12คนครับตอนนี้ก็จะเล่นวันที่13มีนาคม
13 มีนา
ครับผม
อืม
นะครับ
ครับผม
เรา
ก็เดี๋ยวเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
เกือบ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แน่นอน
แล้วเนี่ยเกือบแล้ว
เป็นคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้ม
อ่าฮะ
อืม
ของพวกเราเพราะอัลบั้มเรา Debutante Save 6เดี๋ยวอัลบั้มวางแผงไปได้พักหนึ่งแล้วนะครับผม
ครับ
อ๋อต้องซื้อตั๋ว
อ๋อ
และช่วง
ไหมฮะงานนี้หรือว่า
แน่นอนครับแน่นอน
ซื้อครับ
ซื้อตั๋วนะฮะซื้อ
ครับยังไง
ใช่ครับ
ตั๋วไม่ใช่ฟรีคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะ
ต้องติดตามรายละเอียดดู
ฮะเราซุ่ม
ใช่
ก็
ซ้อมซุ่มซ้อมครับ
ซุ่มซ้อมเข้าไปไหนไอ้ขายตั๋วไอ้ไทยทิเก็ต
ครับ น่าจะเป็น v-booking.com
เมเจอร์น่าจะ อะไรนะฮะ
น่าจะเป็น v-booking.com
v-booking
วี
นะครับ
v-booking.com
คิดบุ๊กิ้งเอาขึ้น
วีขีด
น่าจะเป็นตัวนั้น
ข้าง
อืม
ครับผม
ล่างนี้นะครับ
ครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวต้องลองดู
โอเคนะฮะ
โอเค แล้วนอกจากคอนเสิร์ตที่พูดเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้มีผลงานอะไรแบบว่า
ครับ
นอกเหนือจากนั้นไหมฮะ
กำลังจะออกอีกไหม
ที่จะบอกท่านผู้ชม
ครับก็ตอนนี้ยังเป็นพิธีกรรายการอาหารครับรายการ CP Kitchen ครับก็จะมีทุกวันจันทร์นะครับทางช่อง True Insight ครับ
เกี่ยวกับการทำอาหาร
ใช่ครับ
ทำอาหาร
อ๋อแล้วน้องอิดก็ตอนนี้
ตอนนี้ยังเรื่อยๆอยู่ครับผม
ร้องเพลงอย่างเดียว
ก็ร้องเพลง
ใช่ก็ร้อง
อ๋อโอ
อย่างเดียว
เพลงไปก่อน
เคครับ
นะฮะ
ถูกต้องครับ
โอเค
เอาละครับก็ได้ทราบเรียกว่าความเห็นของ
แหม
สองหนุ่มนะครับ
ในมุมมองของน้องๆที่ยังแบบว่าเป็นหนุ่มน้อยกันอยู่
ในมุมมองของ แล้วก็เป็นได้ทราบความคิดว่าสมัยนี้น้องๆเขาก็เชื่อกันว่าผู้ชายดีๆยังมีในโลกแล้วก็สามารถจะรักคนคนเดียว
ครับ ครับ
ไปจนวันสุดท้ายของวันที่เป็นคู่กันได้
โอ้โห
เพียงแต่ว่าคุณเจอคนคนนั้นหรือเปล่านะฮะก็ขออวยพรให้หาให้เจอกันทุกคนละกันนะ
ใช่ใช่ครับ
สังคมยังไม่เลวร้ายครับ
ครับ
โอ้สังคมยังไม่เลวร้ายนะ
<coughs> สังคมยังไม่เลวร้ายนะฮะอ้าว
ก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะฮะที่อยากมีความคิดเห็น
เรื่องใด
ติชมเรื่องใดอยากเสนอว่าให้เราสอบถามมีใครมาเป็นแขกรับเชิญก็โพสต์กันมาได้นะครับใน
อ่าฮะ
Facebook ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณ
ครับผม
แว่นสวยๆจากร้านคันไซออปติกพี่น้ำนะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบก็ไปหาพี่น้ำเผื่อจะได้ลดราคาที่ลิโดสยามสแควร์ซอย 4ครับ
เน้นทุกเม็ดนะครับคุณจิ๊บครับ
ครับผม
วันนี้นะครับมีอะไรต้องขอบคุณอีกไหมครับ
ขอบคุณพระเจ้าครับที่ให้ชีวิตของเรามาได้มีโอกาสแล้วต้องขอบคุณหมีทั้งสองคน
ขอบคุณ
บาย
เอาติดต่อพวกเราได้ทาง Facebook
Facebook ครับ Facebook ครับ
ข้างล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแหมเสียดายจริงๆเวลาหมดลงไปแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่ทางรายการ
ครับผม
Man Mouth นะครับทุกวันอังคาร 4 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง True Insight วันนี้พวกเรา 4 คนขอลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ับ
บ๊ายบาย หมีกระดิก